สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ อุ๊ยเดี๋ยวรู้สึกว่าฉากการวางของเดียมันเหมือนรายการทำอาหารเลยเนอะทุกคนทำอาหารไม่ค่อยเป็นค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เดียตุนของมาเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าความตั้งใจของปีนี้เลยนะคะหนึ่งข้อเลยก็คือเดียอยากจะทำอาหารกินเองมากขึ้นค่ะเหตุผลหลักๆเลยคือเราอยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายเวลาเราไปกินข้าวข้างนอกด้วยเพราะเดี๋ยวนี้คือเวลาไปกินข้าวข้างนอกอะหมดตังค์ไปเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่มันพอจะประหยัดได้ก็ขอทำหน่อยละกันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลหลักค่ะทุกคนค่ะนั่นก็คือนี่จ้า ได้ตู้เย็นมาใหม่อีกแล้วอุ้ยขอเล่นหน่อยได้ไหมตู้เย็นอาจจะทำให้รู้สึกคูลแต่ถ้าอยู่อ่ะอาจทำให้รู้สึกดี อย่าเกลียดเดียค่ะ เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราก็จะเอาเสบียงนะคะ มาจัดระเบียบในตู้เย็นกันดีกว่านะคะ และไหนๆเนี่ยเสบียงเยอะขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็จะต้องมาจัดด้วยเทคนิคของการถนอมอาหารผักแล้วก็ผลไม้ด้วย เพื่อที่ว่าน้องอ่ะก็จะได้อยู่กับเดียไปนานๆไม่รีบจากเดียไปไหน หรือเพื่อนๆจะทิ้งเดียไปอีกคนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง แล้วก็เดียนะคะจะมาขอป้ายยาตู้เย็นใหม่ด้วยนะคะ เผื่อว่าใครกำลังมองหาตู้เย็นเข้าบ้านอยู่พอดีเนี่ยนะคะ ก็จะได้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ ก็สำหรับตู้เย็นสองประตูเครื่องนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นของแบรนด์คนดีคนเดิมที่เดียมั่นใจมาหลายสิบปีแล้ว กับเรื่องของความแข็งแรงทนทานคุณภาพญี่ปุ่นนะคะ จากแบรนด์ hitachi นั่นเองนะคะ
โดยรุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นรุ่น Grand Carbon Line ที่ได้รับฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้าถึงสี่ ดาวเลยนะคะ ก็คือจ่ายค่าไฟเฉลี่ยปีละแค่ประมาณ สองพันหกสิบห้า บาทเองค่ะ
รุ่นนี้นะคะ อย่างแรกที่เดียชอบเขาเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของวัสดุเขาค่ะ
เพราะบริเวณด้านนอกของตู้เย็นเนี่ยนะคะ เขาจะทำมาจากกระจกนิรภัยสีดำค่ะทำให้เวลาที่มีอะไรเปื้อนนะคะ เราก็สามารถเอาผ้าเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยค่ะ
ส่วนบริเวณด้านในของตู้เย็นนะคะ แต่ละช่องสำหรับเดียก็คือจุใจมากๆเลยนะคะ อย่างบริเวณของช่องเก็บขวดน้ำอะค่ะ ปกติอะเดียจะเก็บขวดน้ำอันเนี้ยได้ประมาณสี่ขวดนะ แต่สำหรับตู้เย็นอันนี้นะคะ เดียสามารถเก็บได้ถึงหกขวดเลยค่ะ ซึ่งมันเยอะมากๆนะคะ
และในเรื่องของการทำความเย็นนะคะ ตัวนี้เขาเป็นระบบกระจายความเย็นพร้อมเซ็นเซอร์คู่ด้วยค่ะ ก็จะมาพร้อมเซ็นเซอร์ที่แยกอิสระสองตัวนะคะสำหรับการปรับแล้วก็ควบคุมความเย็นในแต่ละช่องให้เหมาะสม มันก็จะช่วยประหยัดทั้งพลังงานแล้วก็ถนอมอาหารของเราได้นานขึ้นด้วยนะคะ
นอกจากนี้นะคะ เขายังมีช่องปรับอุณหภูมิได้ถึงสามระดับเลยค่ะ
แถมยังมีแผนควบคุมอุณหภูมิแบบระบบดิจิทัลที่ใกล้ประตูด้วยนะคะ เราก็สามารถปรับเป็นโหมดแช่แข็งแบบเร่งด่วนได้ หรือจะปรับโหมดเป็นแช่เย็นแบบเร่งด่วนก็ได้ด้วยค่ะ แถมเครื่องนี้นะคะ เขายังมีแผ่นกรอง Triple Power Filter ที่จะมาช่วยกำจัดกลิ่นอาหารในตู้เย็น แล้วก็จะมาช่วยจัดการแบคทีเรียในตู้เย็นให้เราถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
รับรองในเรื่องของความแข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวๆสำหรับแบรนด์ hitachi นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน อืม ไม่รอช้าดีกว่านะคะ เพราะว่าคลิปนี้เสบียงเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดระเบียบตู้เย็นไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะ แต่ว่าต่อให้เสบียงเยอะยังไงอะพื้นที่ตู้เย็นก็เหลือๆแหละ เอ ออวยหน่อย เซตกล่องจัดระเบียบของเรานะคะ อันนี้เป็นเซตที่เดียได้แถมมาจากตู้เย็นเครื่องนี้เลยค่ะ ชื่อโอเค ก็เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มจัดระเบียบในช่องแช่เย็นกันก่อนเลยละกันนะคะ เดี๋ยวเดียจะเริ่มจากผักก่อนเลยละกัน เพราะว่าวันนี้นะคะ ตุนเสบียงกลุ่มผักมาเยอะมากๆเลยค่ะ เริ่มจากพวกกลุ่มพริกก่อนเลยละกันนะคะ วันนี้คือมีพริกหลายแบบมาก
สำหรับการเก็บพริกนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มจากการเด็ดขั้วของพริกหรือว่าก้านพริกออกก่อนค่ะ เดียก็จะนำพริกไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้ง แต่ด้วยความที่เดียอยากให้น้องแห้งไวๆนะคะ เดียก็เลยจะขอใช้ทิชชู่ซับพริกแทนค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะนำกระดาษมาวางไว้ในกล่องนะคะ หรือใช้กระดาษห่อพริกเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ในกล่องที่ฝาปิดสนิทนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศเข้านะคะ เท่านี้เองนะคะ เราก็สามารถเก็บพริกได้นานๆแล้วค่ะ ส่วนพริกชนิดอื่นๆนะคะ เราก็สามารถทำ process ตามนี้ได้เหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยกลุ่มผักที่เป็นใบๆกันนะคะ วิธีการเนี่ยก็คือเหมือนตอนเราทำพริกเลยค่ะ ก็คือเราจะดึงใบออกมาจากก้านก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ทำให้แห้งค่ะ แล้วก็นำผักเนี่ยนะคะ ไปเก็บไว้ในกล่องหรือว่าถุงที่ปิดมิดชิดเท่านั้นเองค่ะ สำหรับฟักทองนะคะ ของโปรดของเดียเลยค่ะ เดียก็จะหั่นน้องเป็นท่อนๆนะคะ เดียก็จะได้เอาไปทำอาหารได้ง่ายๆด้วยค่ะ และเดียก็จะนำน้องเนี่ยนะคะ ไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ทำให้แห้งค่ะ แล้วก็ทำ step ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือวางกระดาษแล้วก็เก็บใส่กล่องที่มิดชิดนะคะ ส่วนแครอทนะคะ ก็ทำเหมือนกับฟักทองเลยค่ะ หรือถ้าใครกลัวทานไม่หมดนะคะ เราก็สามารถแบ่งน้องเนี่ยไปแช่แข็งได้เหมือนกันนะคะ ส่วนผักบรอกโคลีนะคะ ของโปรดเดียอีกหนึ่งอันนะคะ เดียก็จะล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ทำให้น้องแห้งเหมือนเดิมเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดียก็จะเก็บน้องนะคะ โดยการหั่นเป็นท่อนๆนะคะ เพื่อที่เดียก็จะได้ไปทำอาหารได้ง่ายๆด้วยค่ะ แล้วก็เก็บใส่กล่องเหมือนเดิมได้เลยนะคะ
มาต่อด้วยขิงกันเลยดีกว่า อันนี้คือสุดความสามารถแล้วนะ คือเดียรู้สึกว่าการปอกเปลือกขิงเป็นอะไรที่ยากมากเลยค่ะ
สำหรับขิงเนี่ยนะคะจริงๆก็สามารถเก็บน้องได้หลายแบบมากๆเลยนะคะแต่ด้วยความที่เดียอยากจะเอาน้องไปทำอาหารง่ายๆด้วยค่ะเดียก็เลยจะขอเก็บน้องเนี่ยนะคะเป็นสองแบบด้วยกันค่ะก็คือหั่นน้องเป็นท่อนๆนะคะกับอีกอันนึงก็คือจะนำน้องไปซอยค่ะ ส่วนผักที่เหลือหลังจากนี้นะคะเราก็จะทำ step ตามเดิมเลยค่ะก็คือล้างน้ำให้สะอาดนะคะแล้วก็ทำให้แห้งค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะห่อด้วยกระดาษและเก็บใส่กล่องหรือถุงได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเตรียมหัวไชเท้ากันดีกว่านะคะ คือเดียเป็นคนที่ชอบกินหัวไชเท้าดองมากค่ะ เดี๋ยวเดียจะแบ่งไปทำหัวไชเท้าดองด้วยนะคะ แล้วก็จะเก็บเป็นหัวไชเท้าสดด้วยค่ะ
สำหรับกระเทียมนะคะครั้งนี้เดียซื้อมาเป็นแบบปอกเปลือกแล้วค่ะเดียก็เลยจะขอเก็บน้องไว้สองแบบนะคะก็คือเก็บไว้เป็นแบบกลีบเลยค่ะกับอีกแบบนึงนะคะเดียจะนำเอากระเทียมเนี่ยไปปั่นค่ะเพื่อที่เดียก็จะได้นำเอาไปทำอาหารได้ง่ายๆด้วย เดี๋ยวเรามาต่อด้วยต้นหอมกันนะคะเดี๋ยวจะบอกว่าต้นหอมมันมีวิธีการเก็บหลายแบบเลยค่ะถ้าต้นหอมของเพื่อนๆนะคะยังมีรากที่หัวอยู่เนี่ยสามารถเก็บด้วยวิธีของการนำเอาต้นหอมไปแช่ในน้ำได้เลยค่ะแต่ด้วยความที่เดียซื้อมาเป็นแบบไม่มีรากแล้วนะคะเดียก็เลยจะขอเก็บน้องด้วยวิธีของการซอยต้นหอมเลยค่ะเพราะว่าต้นหอมก็เป็นอีกหนึ่งผักที่เดียกินบ่อยมากๆเลยค่ะ
ส่วนของผักเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทยอยเข้าตู้เย็นของเรากันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยผลไม้กันต่อเลยดีกว่านะคะ ผลไม้นี่ก็มีหลายอย่างที่เดียซื้อมานะคะ แตงโม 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 แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเดียจะหั่นเท่าที่เดียจะกินก่อนนะคะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเดียก็จะแรปเก็บเหมือนเดิมนะคะ การปอกแตงโมครั้งแรก <laughs> มันไม่ได้จริงๆ ขอแก้ตัวใหม่โดยการหั่นบ้างก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตีโค้งน่าจะง่ายขึ้น โอ้
เดี๋ยวเรามาเก็บองุ่นกันต่อเลยดีกว่าค่ะสำหรับการเก็บองุ่นนะคะให้เราดึงผลออกมานะคะโดยที่ให้ขั้วมันติดออกมาด้วยค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำองุ่นไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะแล้วก็เก็บไว้ในกล่องที่รองกระดาษไว้หรือว่าจะเอาไปห่อกับกระดาษก็ได้เหมือนกันค่ะ ตัวสตรอเบอรี่ก็เหมือนกันนะคะ ถ้ามีขั้วเนี่ยก็ไม่ต้องดึงออกนะคะ เอาแบบนี้ไว้เลย ส่วนช่องว่างตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่สำหรับใส่ขนมค่ะ โดยเดี๋ยวเดียจะเอามาใส่ในกล่องใหญ่กล่องนี้เลยนะคะ เสร็จสองชั้นแล้วนะคะทุกคนนี่แล้วเวลาเราดึงขนมใช่ไหมเราก็สามารถหยิบมาแบบนี้ได้เลย มาจัดชั้นต่อไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาจัดในโซนเครื่องดื่มกันต่อเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเสบียงที่เดียชอบกินนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยผักผลไม้ที่เราจะเก็บที่ชั้นล่างกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเดียขอเริ่มจากผักกาดก่อนเลยแล้วกันนะคะ จริงๆเนี่ยผักกาดนะคะ เราสามารถเด็ดเป็นใบๆได้ แล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็ทำให้แห้งนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้นะคะ เดียยังไม่ได้มีแผนจะทำผักกาดนะคะ เดี๋ยวเดียก็จะทำการแรปเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยกลุ่มของมะนาวกันบ้างดีกว่านะคะ จริงๆจะบอกว่ามะนาวเป็นอะไรที่แปลกมากเลยค่ะ เขาบอกว่าวิธีการเก็บมะนาวเนี่ยนะคะ สามารถเก็บด้วยวิธีการนำเอามะนาวเนี่ยมาเรียงกันเป็นแนวยาวแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้แรปนะคะทำการพันกันทีละลูกทีละลูกทีละลูกค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้มะนาวเนี่ยเก็บได้ยาวนานนะคะ ห้าถึงหก เดือนเลยนะ เรามาต่อด้วยกลุ่มของพริกหวานกันบ้างดีกว่านะคะ คือพริกหวานเดียซื้อมาเยอะมากเลย จะแบ่งพริกหวานนะคะ มาเก็บไว้ในช่องแช่เย็นนะคะ โดยเดียก็จะวางปกติเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดียจะแบ่งไว้ในช่องแช่แข็งนะคะ
ชั้นล่างของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นพวกผักสดนะคะที่สามารถเอาไปทำอาหารได้เลยนะคะแล้วก็ผักสดนี้ก็คือสามารถแบบกินได้เลยเพราะว่าล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ เซตต่อไปนะคะเรามาเตรียมของสดกันดีกว่าทุกคนซึ่งของสดเนี่ยคือเดี๋ยวซื้อมาเยอะมากเลยนะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะกินไม่หมดเร็วๆนี้แน่นอนค่ะก็เดี๋ยวเรามาแบ่งเอาไว้ในโซนแช่เย็นด้วยแล้วก็มาแบ่งไว้ในโซนแช่แข็งด้วยนะคะ เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเนื้อสัตว์ที่เราจะเอาไปไว้ในช่องแช่เย็นนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราปิดฝาแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นกันเลยดีกว่า เนี่ยทุกคนเวลาที่เราซื้อไข่เนาะสังเกตปะเขาจะชอบเอาด้านป้านของไข่ขึ้นนะคะแล้วก็เอาด้านแหลมเนี่ยลงด้านล่างการที่เราเอาด้านป้านขึ้นนะคะเพราะว่าด้านป้านนะเขาจะมีฟองอากาศอยู่ทำให้เวลาที่เราวางแบบนี้นะคะไข่แดงอ่ะมันก็จะไม่แตกเร็วค่ะสามารถช่วยให้ไข่เก็บได้ยาวนานมากขึ้นด้วยนะคะ ว้าวนี่เราก็จัดไปเสร็จประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะทุกคนช่องที่เหลือเนี่ยนะคะพวกขวดน้ำนะคะแล้วก็ซอสปรุงรสอะไรต่างๆก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมในโซนแช่แข็งกันต่อนะคะทุกคนส่วนใหญ่แล้วนะคะในโซนแช่แข็งเนี่ยเดี๋ยวจะชอบแบ่งอาหารไว้ในถุงซิปล็อกแบบนี้นะคะเดี๋ยวรู้สึกว่าเวลามันเอาไปประกอบอาหารนะมันง่ายดีนะคะหยิบจับอะไรก็ง่ายเพราะว่าเปิดแค่ถุงซิปล็อกแล้วก็เอาอาหารออกมาใช้ได้เลยเนาะ ชาบ ก็จัดระเบียบตู้เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฉันทำสำเร็จแล้ว มันเยอะมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เปิดตู้เย็นมานี่คืออยากเอาตัวเข้าไปมุดในตู้เย็นเลยค่ะ เพราะว่าแบบมันดูดีอะ ไม่มีใครชมก็ชมตัวเองไปเลยค่ะ เอาเป็นว่านะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปทัวร์ตู้เย็นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ ว่าเดียจัดตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ เพื่อเพื่อนๆก็จะได้ไปจัดตามกันได้ด้วยนะคะ ไปเดียขอเริ่มจากช่อง freeze ก่อนเลยนะคะ ทุกคน โอ้โหขนมเยอะมากสำหรับช่อง freeze นะคะ ทุกคนเดียก็จะแบ่งอาหารเนี่ยใส่ถุงซิปนะคะ ตามที่เดียบอกเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราจะหยิบอาหารมากินหรือว่ามาทำอาหารเนี่ยเราก็จะเอาไปใช้งานได้ง่าย ๆด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเดียก็จะแบ่งกล่องตามประเภทอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของสดนะคะอันนี้เป็นอาหารแปรรูปนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกกลุ่มผักนะคะ ก็ลงมาด้านล่างค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นที่ทำน้ำแข็งของแบรนด์ hitachi ที่เขามีให้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ก็น้ำแข็งของฉัน แล้วก็กล่องต่อไปนะคะเดียก็จะวางพวกไอติมนะคะ และนี่ก็จะเป็นพวกขนมห่อเล็กๆนะคะ ที่เดียมาแบ่งใส่กล่องแบบนี้นะคะ ข้างๆนะคะ ทุกคนก็คือเสบียงขนมของเดียเองค่ะ เดียเอาขนมที่มันเป็นพวกแท่งๆถุงเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ มาใส่กล่องจัดระเบียบแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านบนก็คือจะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เรามาต่อด้วยโซนแช่เย็นกันต่อเลย เริ่มที่ช่องด้านบนก่อนเลยแล้วกันนะคะแฟบอันนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์นะคะ ที่เดียแบ่งเอาไว้ในช่องแช่เย็นแบบนี้ นี่น้องเห็นไหมเห็นไอความเย็นของน้องไหมโอ้ยน้องทำความเย็นเลิศเนาะ
และอย่างช่อง Selectable Zone ของรุ่นนี้นะคะ อย่างที่เดียบอกเขาปรับอุณหภูมิได้ถึง สาม ระดับ ก็จะมีโหมดแช่เย็นนะคะสำหรับแช่อาหารและก็เครื่องดื่ม และก็จะมีโหมดชิลนะคะสำหรับแช่ผลิตภัณฑ์จากนมเนื้อสัตว์แล้วก็ของแห้ง แล้วก็โหมดสุดท้ายนะคะ จะเป็นโหมด soft freeze นะคะ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับการแช่ของสดค่ะ อย่างตอนนี้เดียก็จะใช้เป็นโหมด soft freeze เลยนะคะ เพราะว่าเดียเก็บเป็นพวกของสดนะคะ เวลาจะเอามาปรุงอาหารเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปทำละลายหรือว่ามาละลายน้ำแข็งด้วยค่ะ
ชั้นต่อไปนะคะ ทุกคนก็จะเป็นพวกเสบียงผักของเดียนะคะ ที่เดียสามารถหยิบไปกินได้เลย หรือเดียจะหยิบไปทำอาหารได้เลยนะคะ เพราะว่าเดียเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว แล้วก็ชั้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นชั้นของผลไม้แล้วก็ขนมของเดียเองนะคะ ผลไม้นี่เดียก็จะเก็บพร้อมทานแบบนี้เลยนะคะ ส่วนขนมแค่เลื่อนสไลด์มาฉันก็สามารถหยิบขนมได้แล้ว แล้วก็แถวต่อไปนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารที่เดียเก็บใส่กล่องเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ สามารถหยิบไปกินสามารถหยิบไปทำอาหารได้เลยนี่ สะดวกมากๆนะคะ แล้วก็ข้างหลังแอบมีแตงโมที่แรปไว้ด้วยนะ แล้วก็ข้างๆนะคะ ก็จะเป็นพวกโยเกิร์ตพวกนมนะคะ หยิบไปได้ง่ายๆ มาต่อด้วยชั้นล่างสุดกันเลยดีกว่านะคะ ก็จะเป็นพวกเสบียงผักผลไม้ของเดียเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆป้ายยาตู้เย็นเครื่องนี้ตามเดียไปนะคะ ก็สามารถวางของไปได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีกล่องแบ่งแบบเดียก็ได้นะคะ แต่ด้วยความที่เดียมีกล่องอันนี้เยอะมากนะคะ เดียก็เลยหยิบมาใช้ให้เป็นประโยชน์เฉยๆนะคะ มาต่อด้วยด้านข้างกันดีกว่านี่ ก็จะเป็นการเรียงไข่ด้วยวิธีของการถนอมอาหารแล้วนะคะ แล้วก็เป็นพวกน้ำผึ้งนะคะ เดียแบ่งใส่กล่องเล็กแบบนี้เอาไว้เนาะ แล้วก็ชั้นต่อมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นมะนาวนะคะ ที่เราเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเป็นกาแฟกับนมนะคะ ชั้นต่อมานะคะก็จะเป็นน้ำดื่มนะคะ แล้วก็จะมีนี่ของโปรดของฉันเอง หัวไชเท้าดอง
แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ วางขวดน้ำขนาด สอง ลิตรอะไรเงี้ยค่ะ สามารถวางได้ถึง ห้า ขวดเลยนะคะ แล้วก็ชั้นล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นพวกกลุ่มซอสทั้งหลายนะคะ ที่ต้องเอามาแช่ในตู้เย็นนะคะ
แล้วเดียจะบอกว่าจริงๆอ่ะพื้นที่ในตู้เย็นอ่ะมันยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะคือถ้าดันกล่องออกไปเนี่ยพื้นที่สเปซเนี่ยยังสามารถจุของได้อีกเยอะมากๆเลยค่ะแต่เดียจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะตู้เย็นเครื่องเนี้ยเขามีด้วยกันหลายขนาดมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเดียเปิดไซส์ให้ดูค่ะทุกคนซึ่งเขานะคะจะมีให้เราเลือกเนี่ยถึงสามขนาดเลยค่ะก็จะมีตั้งแต่สามร้อยสี่สิบสี่ลิตรนะคะสามร้อยเจ็ดสิบสี่ลิตรค่ะแล้วก็สี่ร้อยเก้าลิตรเลยนะคะ
นี่แถมยังมีหน้าบานให้เราเลือกถึง สาม สีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี Elegant Inox สี Midnight Shine แล้วก็สี Glass Black ค่ะ
ซึ่งความยากเลยก็คือว่ามันสวยทุกสีเลยค่ะเพื่อนๆต้องเลือกแล้วค่ะก็เผื่อใครนะคะกำลังมองหาตู้เย็นเข้าบ้านอยู่เนี่ยนะคะเพื่อนๆก็สามารถไป match เลือกไซส์เลือกสีตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะแล้วก็อย่างที่เดียบอกไปนะคะว่ากล่องจัดระเบียบของเดียที่เดียเอามาจัดในคลิปนี้นะคะเดียได้มาจากตู้เย็นค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะทางแบรนด์ hitachi นะคะเขามีโปรโมชั่นอยู่ค่ะก็คือถ้าเราซื้อตู้เย็นเนี่ยเขาจะแถม gift set กล่องจัดระเบียบนะคะจุกๆไปถึงยี่สิบสี่กล่องเลยค่ะทุกคนซึ่งเพื่อนๆนะคะก็สามารถเอาไอเดียที่เดียมาแบ่งปันในคลิปนี้นะคะเอาไปจัดในตู้เย็นของเพื่อนๆได้เลยค่ะเอาเป็นว่านะคะก็เดี๋ยวเดียแปะช่วงโปรโมชั่นที่เขาแจก gift set เนี่ยไปไว้ที่ใต้คลิปให้กับเพื่อนๆเลยนะคะใครกำลังมองหาตู้เย็นใหม่อยู่พอดีเนี่ยนี่คือโอกาสของเราแล้วค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่อยู่จัดระเบียบเป็นเพื่อนเดียนะคะยังไงก่อนจากกันไปนะคะขอกำลังใจนิดๆนะคะช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เดียด้วยค่ะแค่นี้เดียก็หายเหนื่อยแล้วค่ะโอเคงั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้เดียไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ